มี ยู อาร์ เลยเหรอ หรือกล่องนี้มันไม่มี ยู อาร์ หนึ่ง โอเค ด้านล่างครับ เอ อาร์ ครับ เป็น โอ้ มาแล้วครับ เอ อาร์ เป็นการ่าครับ ผมยังไม่ได้อาร์นี้ สวยครับ เอ อาร์ เป็น เป็น สีแดง ก็ไม่ได้หายากเท่า ซี อาร์ เท่าไหร่ อยู่ในระดับพอๆกัน สูงกว่า เอ เอส อาร์ แน่นอน แต่ว่าอยู่ล่าง โอ อาร์ แล้วก็อยู่ล่าง ซี อาร์ ครับ สูงสุดน่าจะเป็น เอส อาร์ สูงสุดน่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ครับ Mirror เป็น Mystery อะไรเนี่ย แอบเห็นแอบเห็น นารูโตะครับ นารูโตะครับ ซาสึเกะครับ เอส อาร์ ซาสึเกะครับ อ่ะ นี่ นี่แบบเทียบให้เปรียบเทียบพอดีเลย อันนี้เป็น R อันนี้เป็น เอส อาร์ เดี๋ยวนะ ความต่าง ข้างหลังมันจะมีแบบ เอ่อ แบ็คกราวด์ ข้าง อันนี้จะเป็น มันไม่มีอ่ะ เออ มัน มันก็มีนะ แต่มัน ท่ายืนท่าเดียวกันอะ แต่แบบเหมือนอยู่คนละฉาก แล้วประกายแสงก็ต่างกันด้วย ผมว่ามันเสียเวลาตรงมันต้องใส่อะไรกันเนี่ย สามซองสุดท้ายครับ จะจบกันแล้ว นี่คือผมไปไวนะ แบบ ของมันเยอะอะ โอเค นารูโตะ แล้วก็เป็น โอ้ กับหัวครับ มีลุ้นอีกแล้ว เป็น เอส อาร์ ครับ อิโนะครับ ใช่ป่าวะ สองซองสุดท้ายครับ รุ่น เอส พี ครับ ว่าจะมาไหม ถ้าเป็น เอส พี ก็สวยไปเลย กล่องนี้ก็เยี่ยม แต่ทำไมล่ะทำไมกับ ไม่เป็นไร ก็อยากให้ผู้ชมเห็น เอส พี ไปด้วย อ่ากลับมาแต่ไม่ใช่ เอส พี นะ เป็น เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ โอนาโตซ้ำครับ โอ้ย โอ้ย ซ้ำครับ ซ้ำ เฮ้ย ผิดอัน <laughs> เดี๋ยวใส่สลิปผิดอัน ใส่สลิปซองนู้นเฉย ก็ เดี๋ยว ถ้ามีคน ชอบ คอมเมนต์มาเลย ผม ส่งไปให้ แบบนี้นะ พิมพ์ขอมาเลยครับ ขอ สุดท้ายครับ ขอ เอส พี ผมหน่อยครับ ไม่ใช่ครับ เป็น เอส อาร์ ครับ โอเคครับ หมดแล้วครับ สำหรับการเปิดกล่องนารูโตะ เดี๋ยวมาสรุปย่อยๆกันหน่อย ก็ สามสิบ ซองนะครับ ได้อะไรกันบ้าง อืม ทุกซองการันตี เอส อาร์ นะครับ ก็ สามสิบ ซอง เพราะว่า มีโอกาสได้ เอส อาร์ แน่นอน หนึ่ง ใบ แต่คงจะไม่โชคร้ายถึงขนาดได้ เอส อาร์ ทุกซองหรอก เนาะ นี่ไม่เกี่ยว ก็จะเป็นนี่ เอส อาร์ นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอานี่เป็น เอส อาร์ นี่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกใบครับ ก็คือครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วมาดู เอส อาร์ ครับ ไล่ดับเลยนะ สิบหก นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอส อาร์ สิบใบครับ ก็ ยี่สิบหก เนาะ สี่ใบที่เหลือครับ มีรุ่น เอส พี แต่ว่าเราได้เป็น โอ อาร์ สองใบครับ ก็คือ อิบิโตะร่างตอนเด็ก แล้วก็ท่านรุ่นที่สาม โอ อาร์ สองใบ แล้วก็ เอ อาร์ หนึ่งใบครับ เป็นกาลาครับ แล้วก็ Secret Rare ครับ เอส ซี อาร์ ครับ เป็น โอโรจิมารุครับ อืม ก็คือสิบอันนี้น่าจะเรียกว่าดีที่สุด ดีที่สุดก็คงต้องเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็น โอ อาร์ ครับ โอ อาร์ สองใบ แล้วก็ลองมาคือ เอ อาร์ ครับ เรทของมัน ถามว่าดีไหมก็โอเคครับ ก็ดี สนุกดีครับ การ์ดสวย การ์ดดี การ์ดสวยมาก พูดเลยว่าการ์ดสวยจริงๆ เป็นการ์ดภาษาจีนนะครับ แล้วก็สามารถ grading grading ได้ด้วย เป็นลิขสิทธิ์แท้ของ kayou นะครับ ก็คือซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว แล้วก็ ซื้อลิขสิทธิ์จากนารูโตะครับ ก็คือการที่มีลิขสิทธิ์สามารถ grading ได้นะ อืม สำหรับใครที่โอเค จะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะ พูดคุยพูดคุยกันได้ว่ารู้สึกยังไงกับการเปิด กล่องอันนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ